ได้ได้ได้
ตายตาย
เกิดเกิดแล้วเกิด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 
เกี่ยวเกี่ยว
มาดิ
เอ้ยมันติดล่างมันติดล่าง
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ติดล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยโตโตโตเอ้ยดอยดอยเอาคนเอาคนเอาคน
ตีก่อนมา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 ตีก่อน
ตีเลยตีเลย
ไม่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 ตีไม่ตี
ตลอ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 
เอ้ยเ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 ย
เอาเอาเอาเวฟก่อนนะ
เจ็บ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 
จิบกลาง
เรียก
เรียกอะไรเรียกอะไร
เวฟหมดเวฟหมด
ไปบอกนะประเด็นไปบอก
เวฟหมดไม่มีอะไร
เหลือรถนิดนึงนี่เรียกแล้วเรียก
เฮ้ยฟินิกซ์หน้า
ตายกูตายกูตายต่อเลยต่อเลย
ช่วยผมดูอยู่ปิ๊บเข้าปิ๊บ
วิบวิบวิบได้วิบได้วิบได้
ไอ้เป็นอยู่กลางเป็นอยู่กลางไอ้มันเรียกมันเรียกเรียกมันเรียกมันเรียกมันเรียก
ตายไปตายไปตาย
เฮ้ยเป็นอีกสไลด์
ไหวอยู่ไหวอยู่
เฮ้ยฟินิกแข่งฟินิกแข่งนะฟินิกแข่ง
กูไปหาเป็นหนึ่งนะ
ฟินิกฟินิกแปดแล้วแปดแล้วซึ่งหนึ่งแล้วเหลือกิ้งเหลือกิ้งเหลือกิ้ง
กิ้งแล้วกิ้งแล้ว
เอาเลยเอาเลยตายนะสวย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 ลุยไม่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 สวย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 วันเดอร์ตีแล้ววันเดอร์ตีแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเราดูบนไหนเราดูบนไหน
กูรอบวกได้นะเว้ยถ้าถ้ามันห่างวันเดอร์ดูไปเลยพี่
ดูเฟนิกนะถ้ามันแบบ
ฟินิกฟินิก
เดี๋ยวพอเล่นพอเล่น
ฟิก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 
ข้อหลังข้อหลังหลังเจ็บหมดเลยจังหลังเจ็บหมดเลยหลังเจ็บหมดเลย
เกิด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 
วิบดูวิบ
เกียววิบเกียว
ตายตาย
เฮ้ยฟินิกฟิก
ดีดีโบดีดีโบดีดี
ดึงมาดึงมาก่อนดึงมา
ดึงมาดึงมา
ดึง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 
เช็คพุ่มดีๆ
ไหวไหวมัน
บอให้หน่อย
มันวางไม่ได้
แล้วคะแนนเสียแล้ว
เฮ้ยดูดูดูนะ
ดูบอลนะบอลจะตาย
ไหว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 ตายเอาที่ฟินิกฟินิกกิ้งเดียว
ฟินิกฟินิกแล้วกิ้งแล้ว
ไม่เกิดไม่เกิด
เอาดัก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 ลิกตีสองตัวสองตัวไหว
เฮ้ยดูนะฟินิกแปดแล้วแปดหนึ่งแล้ว
ได้แล้ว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 
ตายตาย
เกิดเกิดแล้วเกิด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 
เกี่ยวเกี่ยว
มาดิ
เฮ้ยเกิดตันนี้ดีตันนี้ดีเด็ก
ตายตายแล้ว
จบได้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 จะเล่นนัวได้นัวนัว
ได้ได้
นัวก่อนฟินิกเกิด
มันหลงไปแล้วนะเห็นปะ
มาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยยกหลังได้
ตัวหน้าตัวหน้า
ยกหลังได้
ตีตีป๊อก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 ไปรออยู่รออยู่จะเบิร์ดจะเบิร์ด
ดูเล่นให้ได้ปะ
เอ้ยเอ้ย
ได้ได้ได้โบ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 ตายสวยสวยสวย
ไม่ชก
ตายตายเยอะ
เดี๋ยวกูฟาร์มต่อนะ
โอ้ไม่เป็นติ
ได้ได้ได้ให้พวกช่วยได้
แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่
สองนี่
คนแค่สอง
เฮ้ยอีกกี้ปีแล้วสวยสวยสวย
คาเฟ่ตายด้วย
อ้าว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 
เฮ้ยโบโบ
โบไม่มีติโบไม่มีติ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปพี่จูจูข้าวดิ
คาเฟ่ฟิกคาเฟ่ฟิกแล้ว
สวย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 
มันเกี่ยวก่อน
เฮ้ยครับฟิกฟิกทุกคนนะ
ชุบได้
เฮ้ยเฮ้ยไหวนะเว้ย
ไหวไหว
ไหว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 อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ตายนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคาเฟ่ระวังคาเฟ่ดูคาเฟ่ดิคาเฟ่
โตตาย
คาเฟ่ยิงไกล
ก่อนก่อนก่อนสวยแล้ว
เว็บล่างมันตกอ่ะเอ้ยรอรอเรื่อยๆรอเรื่อยๆรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันเดี๋ยวเอ้ยมันติดล่างมันติดล่าง
คลิปกลางเข้าไปก่อนคลิปกลาง
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ติดล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยโตโตโต
ตัวได้
โตตายโตตาย
โบโบคาเฟ่
คอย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 ของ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 
บ้านมันจะจบแล้วบ้านมันจะจบแล้วบ้านมันจะจบแล้ว
เอาของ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 
แล้วแรด
ของของ
แรดแรดแรด
เฮ้ย
ปูปูปู
ปู
อยู่อยู่
กลาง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 
ได้ปูได้ปู
ปู
โอเคเฮ้ยรันดอต่อได้ปะ
เออตามดิตามดิตามดิ
ต้นไม้เบากลาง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 
ได้ ได้ได้
เทวเทวเบากลางเทวเบากลางเทวต้นไม้
ไม่จับปะ
ไม่มีไม่มีจับแล้วพี่
ไอ้กูตันมูราด
ตัดตัด
รอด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 
เทลฟิกเทลฟิกเทลฟิก
ได้
ดึงมาเลยดึงมาเลยไม่เป็นไรแลกแลกแลกของ
ตีตีตีมาตี
มาติต้นไม้
ต้นไม้
เฮ้ยเอาคนได้ปะ
เฮ้ยมูราดก่อนพี่โฟกมูราดหน่อย
เออมาตกกูต้นไม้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 
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้
ได้ต้นไม้ได้
มาตายเฮ้ยกูอาจจะตายเว้ย
ได้ป่ะจับห้าวิจับห้าวิ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง
บนบนบน
บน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 เองกูดูเองกูดูเองกูดูเอง
มูลาดมูลาดไปล่างมูลาด
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ปอนไป
ตกบนไม่ได้เหรอพี่
ดีดีดี
พี่ปอนรีให้หน่อยพี่ปอนกันให้หน่อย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 
กูไม่อยู่นะเพื่อนกูไม่อยู่นะ
ไหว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 
เอาจับไม่มีตัวขับ
จับให้กูจับให้
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
จับให้กูจับให้รัวๆได้จับให้รัวๆได้
ได้นะเว้ย
จับให้รัวๆ
ต้องเข้าให้หน่อยดิ
เฮ้ยมูลามูลา
เดี๋ยวตัดตัด
ระวังระวังระวัง
คนเอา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 คน
กูตันให้ก่อนตายนะเว้ย
ดึงมาดึงมา
ไปแล้วไปความเว้ยไว้กลางกลางกลาง
เลยดอกเกิดพี่ยุทธพี่ยุทธพี่ยุทธ
ตันได้ตันได้
เทวออกแล้วเทวออกแล้ว
ดึงมาดึงมาเฮ้ยเกียร์เกียร์เกียร์
เราตายเราตายเราตาย
มูลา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 
จับห้าวิจับ
เฮ้ยมูราดมู
มูลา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 
เทวไม่
ตันได้ตันได้ดูบ้านดูบ้านหน่อยบ้าน
เออไม่จบไม่จบกันบ้านกันบ้าน
ช่วยบ้านหน่อย
ค่อยค่อย
เฮ้ยเทลลงกูเทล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 
ต้นไม้
เทลฟิกเทลฟิกเทลฟิก
ต้นไม้ตัวหน้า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 ก่อนตัวหน้าต้นไม้ตัวเราต้นไม้เราต้นไม้
ระวัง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 
ขับเปิดตะ
จะตายหมดเลย
ไม่เกิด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 
ขาดขาดขาดสอง
ดึงออกดึงก่อนดึงก่อน
ดึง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 หน่อยดึงหน่อยดึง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 สวยสวยสวยดึงดึงดึงต้นไม้อยู่นี่มาดูหน่อย
เอาคนรอคน
ต้นไม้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 เฮ้ยเกี่ยวได้
จับได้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 
ตัวหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆต้นไม้ต้นไม้ก่อน
เอาคนเอาคนเอาคน
ต้นไม้ต้นไม้
ตายตายจับจับแปดวิจับ
ค่อยค่อย
กูแปดวิเอารอรอตี
ตีกลางแจกกลางใจเย็น
มันเข้ามาไม่ได้ไม่มีต้นไม้อ่ะก่อนอย่าตาย
บอลหน่อยบอล
มารอดปะ
เฮ้ยดอยดอยเอาคนเอาคนเอาคนไว้
ตีก้อนมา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 ตีก้อน
เลยตีเลยตีเลย
ตาย
จับจับน้อย
ตีก้อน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 
ก้อนได้
ไม่ได้เถียว
ได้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 ก่อนแล้วได้ก่อนแล้ว
เถียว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 
เถียวเถียวเถียวดูหน่อยเถียวเกิดเถียวเกิดเถียวเกิดดูดีๆตันได้ตันมูลาตันมูลาได้ตันมูลาได้มูลาเกิดมูลาเกิด
เถียวได้เถียวได้
มูลามูลา
ซับเลยซับ
เฮ้ยจับจับจับ
น้อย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 
ได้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 
จบไปเพื่อน
จบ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 
ดูคลิปได้
จบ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 เฮ้ยไอ้ดองไอ้ดองเฮ้ย
จับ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 
น้อยน้อยน้อย
แม่ดูอยู่
แม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่
กูยิงไม่ได้ว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จบแล้วจบแล้ว
ค่อยค่อยค่อย
ทำไมได้
กูตันต้นไม้ได้
จบแล้ว
ห้าวิจับห้าวิจับห้าวิ
ปูหน่อยปู
กูตายด้วยกูตายด้วย
ไหวไหวไหว
ไอ้คีย์บอลคีย์บอลคีย์บอลมีคีย์บอลมีคีย์ครับปูครับปู
มาดิ
ดูแม่หน่อย
แม่ดูหน่อยแม่เฮลตัวเดียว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 
แล้วจบแล้ว
กับมาต้องมันอย่างนี้ไงต้องพูดต่อเฮ้ยต้องพูดต่อไม่จบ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 
ไม่จบ
มาดิ
เฮ้ย
แม่ดูอยู่
เจ็บไปแล้วเจ็บมากนะครึ่งหลอด
เจ็บ
เลยครับ
ตลอดตลอด
ระวังระวังยีน่ายีน่าเห็นยีน่าต้องพุ่มบัวป่ะ
เกี่ยวอะไร
โอ้ยบอกไม่ทัน
เอ
ยากอะไร
กันได้กันได้นะ
เออถ้าบอกทันนี้กูรอดนะแป๊บเดียว
กลางมีเวฟอ่ะ
กลางไหวปะ
ไหวไหว
จกฟิกจกฟิกจกฟิก
มีมา
มา
กำลังกลับกำลังกลับไปเราไปเราไป
เฮ้ยพี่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 
ยกไม่มีฟิกนะเว้ย
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ย
กไม่มีสองแล้วยกสองแล้ว
ยก
ยกหลับยกหลับ
ยกได้ยกได้
พี่โตโร่
โตโร่โตโร่โตโร่ตบได้
โลฟิก
ตาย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 
สวย
เฮ้ยกลางเข้ากลางได้ปะ
เรียนติดแล้วเข้าซ้ายไปดูข้างบนไปดูข้างบนหน่อย
เจ็บเยอะ
ได้ไหมเฮ้ยตรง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 นี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีติไม่มีติ
ตโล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 
เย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 
ยกต่อยก
ตายตาย
ยกฟิกแล้วยกฟิก
ยีน่าไม่ฟิก
ก่อนไหมก่อนไหมก่อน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 ตาย
ไม่ได้
เรียกสามสิบวิอ่ะเรียกสาม
เล่นเล่นหน้าเล่นตรงหน้าได้
เฮ้ยดูแต่ไม่ไม่ฟิกไม่ฟิกเฮ้ยสวยเอาดิเอาดิ
ได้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 
ปอตี้
ตาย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 
เฮ้ยเล่นต่อปะ
เฮ้ยเล่นจบเลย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 
เรียกยี่สิบวิเรียกยี่สิบ
ไหวไหวไหว
ยีน่าระวังยีน่าตัว
เล่นได้เรื่อยๆเล่นได้เรื่อย
หายหน่อยหาย
ยีน่าไม่ฟิกยีน่าไม่ฟิกลืมบอก
จกไม่มีเหมือนกันจกไม่ฟิกจกไม่ฟิก
เว้ยจบเว้ย
จกไม่ฟิกนะจกไม่ฟิก
เรียกสิบสามวิเรียกสิบสามวิ
จกไม่มีฟิกนะ
เรียกห้าวิเรียกห้าวิเล่นดีๆเล่นดีๆอย่าอย่าฟิกชาร์จระวัง
ยีน่าไม่ฟิกยีน่าไม่ฟิก
บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้
เล่นหน่อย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 
จบเว้ย
จบเว้ย
ไปข้างคน
จบจบติดเส้นจบจบจบไปไปพี่โก้